อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารวบรวมนะครับ powerbank ยี่ห้อแบรนด์ eloop นะครับหรือ orsen นะครับที่มีขายในรุ่นในปัจจุบันนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็น E12 Pro นะครับ ตัวนี้ E12 Pro จะมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ คือ Wood นะครับ แล้วก็ลาย Ebony นะครับ เป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาเป็นเจ้าตัว ลายยอดฮิตนะครับก็เป็น Black นะครับที่ลายเป็นลาย Kevlar นะครับต่อมาเป็น E14 Pro นะครับที่เป็นพอร์ต Type C และเป็นพอร์ต 3.0 นะครับตัวนี้นะครับจะมาด้วยกันทั้งหมดได้ประมาณ 3 สีนะครับมีสีดำสีเขียว สีทองและสีเงินสีสีนะครับผม สองตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอันนี้จะเป็น EW50 นะครับ EW51 นะครับที่เป็น extension นะครับมีทั้งชุดนะครับจะมีแท่น wireless charge มาให้ด้วย ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นW8 นะครับเป็นแท่น wireless charge นะครับก็เลยเอามาด้วย ต่อมานะครับ อันนี้ก็รุ่นยอดฮิตอีกเหมือนกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้คือรุ่นเจ้าตัว E29 นะขนาด 30,000 มิลลิแอมตัวนี้จะมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ ตัวนี้ก็คือมาจะเป็นสีดำกับสี gray ต่อมานะครับก็เป็นเจ้าตัว E30 นะครับ E30 ก็เป็นแบตขนาด 5,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ จะมีด้วยกัน 2 สีนะครับ ตัวนี้ก็คือสีดำกับสีขาว ต่อมานะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ เป็น EW33 นะครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าเจ้าตัวหน้าตามจะคล้ายๆกันนะครับ อย่างที่เคยรีวิวไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ10,000 มิลลิแอมนะครับ มาด้วยกัน 2 สีนะครับ สีขาวกับสีดำ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น EW35 นะครับ จะเป็น wireless charge ขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับ ต่อมาเป็นไล่รุ่นมานะครับ เป็น EW เอ้ยไม่ใช่ E36 นะครับ ก็จะมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ เป็นขนาด12,000 มิลลิแอมนะครับ มาด้วยกัน 2 สี เป็นสี gray กับสี black นะครับผม ต่อมามี 36 ก็ต้องมี 37 นะครับ นี่ 37 นะครับผมก็เป็นขนาด 22,000 มิลลิแอมนะครับ E37 ก็จะมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสี gray กับสี black นะครับ37 ต่อไป เป็น EW40 นะครับ ตัวนี้จะเป็น wireless charge นะครับ ขนาด 20,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้จะรองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์ด้วยนะครับ เป็น wireless charge ด้วย ต่อมานี่ขบวนการ 5 สีนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆนะครับ ก็คือเจ้าตัว eloop E41 นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ ก็จะแก่สีหลักนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ต่อมาจะเป็นสีส้ม สีม่วง อันนี้เขาเรียกว่าสีเบจนะครับ สีเบจแล้วก็มาเป็นสีดำนะครับผมนี่คือ E41 นะ เป็นขบวนการ 5 สีเลยนะ ต่อมา 41 ต่อมานะครับ เป็น E50 E43 นะครับ ตัวนี้จะ Generation เป็น generation ที่ 2 นะครับผมก่อนหน้านี้จะมี 43 ตัวหนึ่งนะครับ แต่เนี้ยมันเปลี่ยนรูปร่างแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ จะโชว์ chipset เหมือนในรุ่นพี่นะครับ พวก EW55 อะไรพวกนั้นนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ E43 อันนี้ E45 นะครับ ขนาด จะได้มีขนาด 22,000 นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จสูงสุดครับอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ ต่อมานี่ 45 นะครับ ต่อมา อันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย ลืมมีหลายรุ่นเกินนะครับ อันนี้จะเป็น eloop E48 นะครับ อันนี้จะเล็กกระทัดรัดนะครับ ขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ก็จะมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็มีสีดำ สีอันเนี้ยจะเรียกชื่อเป็นพัทยาบีชนะครับ หรือสี พาสเทลนะครับผม แล้วก็มีสีขาวนะครับผม ต่อมาเป็น E49 นะครับ ตัวนี้ก็จะมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือสีดำกับสีฟ้านะครับ เป็นขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับ ก็ 20 วัตต์นะครับ 49ต่อมาเป็น 50 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น magnet charge สำหรับ iPhone แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดตัวนี้มากับขนาด EW50 นะครับ ขนาด 4,200 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ จริงๆ จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ มีสีขาว สีแดง และสีน้ำเงินนะครับ แต่ตอนนี้ที่บริษัทมีอยู่แค่ 2 สีนะครับ ก็พามาดูเนี่ยของก็เข้าเรื่อยๆ เติมเข้าเรื่อยๆ นะครับ ต่อมา 52 นะครับผม ตัวนี้เป็นสี เป็น เขาเรียกอะไร Magnet Charge นะครับ ที่ชาร์จกับ iPhone เหมือนกัน แต่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด เท่าไหร่เอ่ย ลืมสเปคเหมือนกันนะเนี่ย 10,000นะครับ 10,000 มิลลิแอมนะครับผม ต่อมานะครับ ตัวนี้จะคือ eloop E53 นะครับ เป็นขนาด 10,000 มิลลิแอมเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็น E54 นะครับ ก็เป็น Magnetic Charge เหมือนกัน แต่อันนี้ จะรูปร่างต่างจากเจ้า E52 กับ E50 นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันนะตอนนี้นะครับ ก็เป็นขนาด ตัวนี้ 10,000 เหมือนกันนะครับ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็น EW55 นะครับผม EW55 ก็เป็นขนาด 20,000 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น 20,000 นะ ใช่หรือเปล่า 20,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้จะมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือสี อันนี้จะเรียกว่า gray นะครับ ไม่ออก black นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสี silver นะครับผม ลืมหยิบไปอีกหนึ่งรุ่นครับ ตัวนี้ก็รุ่นใหม่ล่าสุดยอดฮิตเหมือนกันมีสายในตัวนะครับสำหรับเจ้าตัว eloop E57 นะครับ ขนาด 10,000 มิลลิแอมตัวนี้จะมีสาย iPhone กับสาย Type C มาให้ในตัว ตัวนี้จะมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ คือเจ้าตัวสีดำ สีขาว แล้วก็สีแดง ก็สินค้า eloop หรือ orsen นะครับที่ผมรวบรวมมาให้ในปี 2023 เดือนกรกฎาเนี่ยรวบรวมมาได้ประมาณเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับร้านที่เขาเป็น ตัวแทนจำหน่ายของบริษัท orsen นะครับแล้วรับประกัน 1 ปีจากทางศูนย์ด้วยนะครับตัวร้านนี้ผมแนะนำเลยว่าเพราะเขารับประกัน 1 ปีจริงๆนะครับผมโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการเลือกซื้อสินค้า powerbank นะครับก็ใครมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเม้นได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ